เข้ามาแล้วรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเพราะวันนี้เราให้ทุกใบทุกตลับทุกตลับทุกใบนั้นต้องมีรางวัลไม่ใช่
บัวงามชูดอกออกบานสวย ดอกยอดอ่อน พลิ้วไปขยับ เสียงน้องครางอ่อนเห็นมันไหล กอดกัน วัวควายลูกอ่อนถูกต้อง ไปทะลุมัวมันขึ้นแรงอาราอารันอยู่บนฟ้าเต้นรำเราเกิดมาเป็นคนต้องทำกระดาษกระดำดังเม็ดได้ยาวมากไปนะพี่จ๋าโปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตา มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจคุณ
ตัวแล้วก็ดูเฉยเฉยเคยจนแล้วเขาทนไม่ไหวรสนิยมเรามันใช้ไม่ได้โอละน้อโอละนายไม่ใครถึงเราเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยมัวแต่ ถ้าดีทีแล้วความเร็วพอๆกับเต่ากินแฮวประจำเลย ไข่แดงไข่ดาวเราไม่เคยลิ้มเลย
มรดกไทย รักษาไว้ในแผ่นดิน ณวาระอันเหมาะสมนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมอนุรักษ์ส่งเสริมเป็นกำลังใจ ค้นพบสุดยอดดนตรีลูกทุ่งนักเรียนที่ดีที่สุดเพื่อถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการประกวดดนตรีลูกทุ่งนักเรียนงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2557 เกียรติเกรียงไกรกึกก้องนภาอากาศเชิญธงชาติชูชัยให้สดชื่นประชาชนชื่นชมสมค่ายืนชื่นชมผืนแหลมทองของไทย กราบสักการะดวงพระวิญญาณองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสสมเด็จพระพี่นางพระสุพรรณกัลยาเหล่าวิญญูชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพแฟนๆทุกคืนสำหรับการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2557 ต้องขออนุญาตขอบพระคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสมศักดิ์บุรีศรีศักดิ์จังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าที่ร้อยตรีสุวิพัฒน์จองพาณิชย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีครับโดยท่าน บุญชูจันทร์สุวรรณนะครับ สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขของการที่เราจะร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมสนับสนุนมรดกล้ำค่าที่เราเรียกว่า ดนตรีลูกทุ่ง ท่านวันนี้เป็นคืนที่ 7 ที่เรากำลังจะค้นพบแล้วก็จะมีวงดนตรีอีก 3 วงนะครับเป็นวงที่ 19 20 21 วันพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้ายของรอบแรก 22 23 24 24 วงค้นพบ 16 วงไปทำการแข่งขันรอบที่ 2 ในคืนวันที่ 26 ไม่มีพักเลยนะครับ 26 27 28 29 4 คืนคืนละ 4 วงคัดที่ 1 ที่ดีที่สุดไปชิงชนะเลิศในคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 ที่สำคัญที่สุดครับวันที่ 31 เรามีการประกวดธิดาดอนณลานเวทีวัฒนธรรมแห่งนี้เงินรางวัล 800,000 บาทสำหรับชนะเลิศพร้อมด้วยถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 600,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 1 400,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 2 นักดนตรียอดเยี่ยม 50,000 บาทนะครับหางเครื่องยอดเยี่ยม 50,000 บาทรางวัลชมเชย 50,000 บาทนักร้องยอดเยี่ยม 30,000 บาทครับและด้วยสิ่งที่ต้องการกระชับในวันนี้เพราะเป็นวันศุกร์ที่ 24 พี่น้องประชาชนทั่วประเทศมากันหนาตาคงจะอบอุ่นทั้งที่อากาศเย็นครับวันนี้ครับคืนนี้เรามีวงดนตรี 3 วงประกอบด้วยโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรีมัธยมฐานบินกำแพงแสนจากจังหวัดนครปฐมจำปางามจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับทุกคืนดุลยพินิจของกรรมการนั้นนะครับเป็นผู้ชี้ขาดเราถือได้ว่าเราสุดยอดครับที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์มูลที่พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์เราได้ กรรมการที่ทุกท่านชื่นชอบชื่นชมประทับใจเพราะฉะนั้นผลการตัดสินจึงเป็นที่มีความสุขพร้อมทั้งท่านได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับเด็กๆได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องไปนำไปแก้ไขขอบพระคุณผู้อำนวยการทุกท่านขอบพระคุณภาคีเครือข่ายขอบพระคุณผู้ปกครองขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขออนุญาตวันนี้เข้าสู่บรรยากาศการประกวดทันทีครับขออนุญาตขอบพระคุณและนี่คือกรรมการในแต่ละคืนครับ
แล้ววันนี้ผู้ใหญ่ใจดีครับท่านวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีรองผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพบกับวงดนตรีครับวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ครับลพบุรีครับ
กราบขอพรองค์เทวัน หกชั้นฟ้า เทพทั้งหลายทั่วลา บนแดน สวรรค์ ปู่ฤาษีคุณพระดล ช่วยบันดาล บิดรมารดาครูอาจารย์ประทาน พร สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตามหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มลง วอหลวงพ่อเหลือว่าสาวชะโงกใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง เสรี ไม่หล่อขอพ รต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เส รี สัตเค กาเม จารุเป คิริสิขารตาเต จันตาลิเค วิมัง เน
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตัวแทนเยาวชนไทยหัวใจลูกทุ่ง จากจังหวัดลพบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ณจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้สำหรับบทเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นบทเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความรักในเสียงเพลงลูกทุ่ง เป็นบทเพลงที่เปิดด้วยความเป็นสิริมงคล ที่ได้นำครูบาอาจารย์ และเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย มารวบรวมไว้ในบทเพลงนี้ เพื่ออำนวยอวยชัย ซึ่งบทเพลงนี้มีชื่อว่า เสรีขอพร
ต้นฉบับขับร้องโดยคุณอาเสรีรุ่งสว่าง และที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นั้น ถ่ายทอดโดยเด็กชายธนวัฒน์ชื่นจิต หรือน้องเอิร์ธค่ะ และในลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านพบกับหญิงสาวชาวบ้านนาผู้ตามหารัก ซึ่งจะมาฝากเสียงเพลงขับกล่อม ให้สายลมพัดพาชายที่รักจริงให้มาเจอกัน ท่ามกลางบรรยากาศแห่งท้องทุ่งยามสนธยา ต้นฉบับขับร้องโดยคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ ถ่ายทอดโดยเด็กหญิงเจนจิรานามวิเศษ จะเป็นบทเพลงอะไรนั้น ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
เสียงต้นอ้อล้อลมทุ่งยามรุ่งสาง
นกกระยางเที่ยวท่องล่องน้ำใส
เสียงขลุ่ยครวญหวนบรรเลงมาแต่ไกล
เบิกบานใจ ครื้นเครงในบทเพลง รักบ้านทุ่ง
บัวงามชูดอกออกบานสวัย ดอกยอนอ่อนไหว พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็ หลบดวงจมหลังดงผักของสองพุง วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตา ยังคลอนยำนา เห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย คำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่งเพลงรักลอยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลบรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่ทิ้ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคน สิลม ลมรอยชอยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่ทิ้ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ้ยคำนี้เงายิ่ง หอบใครมาทิ้ง สักคน สิ ลม
แต่ก่อนการประวัติศาสตร์ ประเทศไทยไม่เคยขาดพระเจ้าอยู่หัว เฉกเช่นกว่า 67 ปีที่ผ่านมา ที่รอยพระบาทของพ่อได้ประทับไว้บนผืนแผ่นดินไทย พ่อได้พลิกฟื้นผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง ให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าและน้ำ
และ